สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชา การงานอาชีพนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เกี่ยวกับงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์นะคะ ของเราจะอยู่ในหนังสือหน้าที่ เก้าสิบสอง นะคะ เรามาดูถึงความสำคัญของงานประดิษฐ์กันก่อนนะคะ ความสำคัญของงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์นะคะช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะคะที่ทำให้เกิดผลงานของเล่นของใช้และของตกแต่งรูปแบบใหม่ๆที่สวยงามนะคะแล้วก็เพิ่มประโยชน์ใช้สอยอำนวยความสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็สามารถนำไป จำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริมอีกด้วยนะคะ งานประดิษฐ์ผลงานที่มีความแปลกใหม่และ ไม่เลียนแบบผลงานของผู้อื่นนะคะ จะทำให้ผู้ ประดิษฐ์ เกิดความภูมิใจในความสามารถของตนเองนะคะ อันนี้เด็กๆคิดว่างานประดิษฐ์มีอะไรบ้างนะคะ ลองคิดดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เด็กๆคิดว่าเออเป็นงานประดิษฐ์นะเป็นสิ่งของประดิษฐ์นะอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าสมมตินะคะประดิษฐ์กล่องดินสอ ประดิษฐ์โมบายนะคะหรือพวกของใช้ก็จะเป็นพวกอ๋อ กระทงที่เอาไว้ใช้ในการห่อกับข้าวห่อหมกอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกงานประดิษฐ์นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะ ที่จะนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะคะ กระบวนการของการของงานประดิษฐ์นะคะ การประดิษฐ์ของเล่นของใช้และของตกแต่งที่มีคุณภาพ ประหยัดเวลา ประหยัดแรง และประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ต้องปฏิบัติตามกระบวนการดังนี้หนึ่ง ศึกษารูปแบบและวิธีการ ประดิษฐ์ผลงานที่มีอยู่แล้วนะคะ ศึกษาก่อนนะคะในข้อที่สองคือออกแบบผลงานใหม่นะคะ โดยกำหนดวัสดุอุปกรณ์และวิธีการประดิษฐ์ด้วยนะคะ ในข้อที่สามเตรียมวัสดุให้เหมาะสมกับชิ้นงาน เตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน ในข้อที่ห้านะคะ ประดิษฐ์ผลงาน ตามที่ออกแบบไว้นะคะอ๋อในข้อที่ห้าอันนี้นะคะ ประเมินงานนะคะ ให้มีความ เรียบร้อยสวยงาม ความปราณีต ความอดทน ความทนทานนะคะ แล้วก็ใช้งานอย่างมีข้อบกพร่อง ถ้าเกิดว่าการใช้งานถ้ามีข้อบกพร่องนะคะ ก็ต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ในข้อที่หกนะคะ จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์การประดิษฐ์นะคะ และทำความสะอาดบริเวณที่ใช้งานให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนในการประดิษฐ์สิ่งของนั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะคุณครู ก็มีการบ้านหรือมีงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ ในหนังสือของเราจะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบห้า นะคะ หน้า เก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบหก นั่นเองนะคะ เก้าสิบห้า จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ส่วนหน้า เก้าสิบหก จะเป็น เฉพาะตรงนี้นะคะ เฉพาะตรงนี้นะ ในกรอบตรงนี้นะ โอเคไหมคะ อาจจะมีอยู่สามอย่างนะคะ จะเป็น อะไรเนี่ย เครื่องบิน เครื่องบินตัวนี้แล้วก็กล่องดินสอเหรอ แล้วก็โมบายนะคะ สามอย่าง สามหน้า เสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจอกันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ